โพอ,โอได้กินอยู่สวัส <_ C os> ดีทุกคนยินดีตอนรับเข้าชูช่องบัพซีนอนหน้านะมันนี้กะเป็นมือวันที่สามสามสิบนะซึ่งฝนตกนักเลยนะ ยูแถวบ้านของบ้าพ่อนนะฝนดตกกนักมัดมือมัดคืนเลยนะณตอนนี้บพ้พ่อจะได้ออกมาหน้าของเสียนสมไยเพื่อนนะเพิ่นมีตอนนะนะมีตอนละ่ะเ๋ยชิพากันไปยามต้อนยามไสประมาณนี้นนะตอนนี้ก็เวลาหกโมงเจ็ดโมงตอนเสารนะ์นะนาะทุกคนน้ำนี่เต็มหมดเลยทงไฮทงนานี่พอพ่อชิพาทุกคนไยายามต้อนเลยไปไปทุกคน ติดตามท่าส้มไปร,ร่อมกันว่าตอนของสมไส่เลยสีมานหรือบอฮะเพราะว่ามันพ่อนการมาเมื่อกี้ฮะน้ำล้นขันหน้าเต็มมาเลยนะสงสสยมันเชี่ยอวอกแกกเลยฮะขันน้ำหอยยูขึ้นมานะไปทุกคนไปนะทุกคนตอนนี้ครับกำลังย่างไปที่ซ้อนใส่นะ บรรยากาศฝนตกลินนะไปลุ้นน้ำกันทุกคนตอนนี้ฮะก็หอดตอนใส่เซ็นซีนเรียบร้อยแล้วนะอ๋อแล้วน้ำในลายแห้งเลยนะทุกคนฮนะ,อะนเนะอาจัดไป เฮ็ด <1. S 2> นับเลยลงเย็บลุมเลยก็ได้เฮ้ยพ่อนตรงนี้ไม้อยู่เนี่ยลงเย็บเลยนีก็่ะเออเออ ริก็บปกโไปก็ไกเออไปละไปชดมาขึ้นมาก็ได้โอ้ัสิเอไ่อเครือะไ่ร เคโโอ้ปากใหญ่เลย, oh. ยปลาหลายักอยิบน้ำจกักรมา่นะน้ำนี่แ่กดตัวนึ่งขึ้นขึ้นกับน้ำบริหลาไปได้ต่อติกมาธมิดเลยนะ โอ้กินอยู่ปฏปิงอยู่กระดูกปลานนะโอคมันมันมันเ้างเออตัมากบริลายช่ต็งเยารงเลยนองเล้ก็เอ๊ะทุกคน ขอป้าตุ้งใหญ่เลยนะคอยๆน่อยคอยก็ได้ได้เลยนะปีนก็ได้มันๆมัน,มนอือปลากระยามเช็ดเป็นที่เรียบร้อยแลยนะ้วนะปลากระเข้าถงเข้าายเรียบร้อยแลย้วมะวันนี้กะสิบห้าทุกคนไปหาเลาะบึงน้ำบึงนี่ว่ามันขึ้นหลายชเฉยไรอะนะไปวน,นไป เลยนะน้ำลายแห้งทุกคนชิอมแกงอะไรนี่อ๋อเจ้าทุกคนปลาปลามันขึ้นมาแบบนี้ออกกนนปลนะปามันลอยพานมาแบบนี้นะน้ำลายแห้งนิดเจ้าหาหลอดเช็ดที่ร้อนที่ร้อนเลยที่โป้มันนะ ข้ากับเสร็จครับเมื่อเถียงแล้วเมื่อเถียงเสียนเไทยพ้นแล้วเอาปลาขึ้นเทกันนะแ่งชีโลงมาหยาดอีกเีนึงไปเพนนะหักกระหอดเทงไปที่เรียบร้อยแล้วนะเทงใคร เดือดพลงงานครับโอ้รดุกกระขาวนี่ปีนงปีนต่ำไม่เท่า ถึงงานรอบแรกนะทุกคนก็พยายามรอบแรกเหมือนมื่อแรกก็ฝุตกนั่นนี่เนี่ยวี่ยยามอันนี้กเนาะโอ้ได้มาฝากบนาะฝากฝากหน้าได้ไงเออฝากสุดเชื้อที่ยังน้อยแบบดี้เนาะอืมน้อยกบบน้กระปูกระลายนะพยายามได้กระปูบอกด้วทุกคนเด้อ อ่ะภาษีเลือกอันหาเก็บปิ้งก็อ่ะทุกคนเอากระชิโยให้กิ่นตีข้าวกินน้ำก่อนตอนนี้ก็แปดเก้าโมงเลยนะโอเคทุกคนไปน,นี่ภาษีทานเล่แวงให้กินนะทุกคนเดี๋ยวเลยมันจะคลาดปิ้งนะครับนะนเดี๋ยวเสียบใสใ่เห็ดนะจัดเลยนะ đó đó, các con mà hú rồi, ồ, súp rồi nè, ba đồng con thôi, ปาพนะกัใสแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วนะหลากหลายเลยนะทั้งปลาปะ้าทั้งปลาดุกปลาขาวปลาสูดอย่างนี้ครบหมดปลาดแล้วนี่นะฮะมาเนี้ยสิเดปิงป้งละปิ้งจริงกับตำม,มาหุ่งตอนเทงเทงแบบนี้นะข้าวเสาวชัมข้าวเทียงนะทุกคนอ่ะทุกคน ้ากันปีงเลยนะหนีไปเลยเนียบเยอนะเลยแต่ยังทันได้ขางไฟนะเพราะไฟยังโบวเป็นก้อนเธอนะ,อะปีงปากเลย อ่าทุกคน,กคคน,นเพีงเยง,งกว่เา,านนขเขากับไก่สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเนี่ยยิบน้อยนึงกับสุกแล้วแล้วกบสองเสานะเสียดสมเป็นจัดให้เลยแพ้ของแพ้ของแพ้ไม่เมาไม่กลับจัดตายทุกคนอ่าทุกคนตอนนี้กับปิ้งของเรากับเซตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเนี่ยหอมทะลุจอ ไปคืตตอต่ำฮุ้มเราจะได้ต่ำแช่โมนะทุกคนเพราะว่าพวกนะพวกนี้มันน้ยอยฮะเราจะได้มา คนๆคๆคให้มันเข้ากันอยู่มอนี่นะแต่ตอนนี้ครับพักล่างขุ่มนะขุ่มเจี๋ยมันก็นบนะมันได้บอสขงจีนนะจางไม่เทียบากเต็มยนีนะเจ้วบลนะอลลงาเนีอ่าลัำกาใช่หกินนี่กินนี่ก่อ,อนมาแปหนัวครับใช่ nhanh tham một vào đây này, là nó, ờ đấy, ẹp được mẹ, ừm, rồi ừm, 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 rồi Đó, ừm, rồi ừm, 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 เร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเอาแต่งกินกันทุกคนมหมบิงหน้าตาของ,งอาหารเขาอ้ปิ้งปา่าทุกคนมีปินะป้งปลาดุกนะปลาดุกลุกนากับตำมะฮุ่งบ,บรรยากาศมีเงินมีขับก็หาซื้อบได้แล้วทุกคนบรรยากาศแบบนี้นะนอนนาเลี้ยงไก่เลี้ยงแบกินตำมะฮุ่งอยุดใจ๊ให้เจหน้าโอ้โอ่อนนอป่าตรงตอนยามนี้นี่ทุกคนเอ้ย ความสุกนะอยู่บ้านเฮาเนาะยู่ใส่กับบุกค,คือบ้านเฮาโอเคทุกคนขอตัโตกินข้าวกินน้ำก่อนนะนะคำโตๆเลยนะทุกคนนะกับกระปูพร้อมนี้กระปูหน้านะอื ยบรรยากาศฝนตกลินเนาะภาคแลบปลาลงต้นสิ <s <s ้านกันเลยทุกคนทานน้ำปาผ่อนบรรนาพ่อนนอนนาแฉ็บเซ็บ

ก,ก็กกินข้าวเช็ดไปที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ผมกินเท่ากับจนเบิร์ดเลยนะกระตุ้วนี่จนเบิร์ดเลยนะเช็ดจนไส้เพื่อกะย่างหัวอ,อยู่นอนแน่นทอนนะอ้องพอแล้วนะเออเข้าติปหนึ่งกับเปอร์จนเบิร์ดเลยนะเอ้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สี่ด้จบไว้ชั้นนี้คลิปหน้าคลิปไหนพร้พอ,พอกันใหม่โอเคทุกคนไป